กลับมาอีกครั้งนะครับหนึ่งปีมีเพียงหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับน้ำผึ้งป่าภูพานน้ำผึ้งเดือนห้านะครับนำมาทำน้ำผึ้งมะนาวเหมาะมากนะครับคุณประโยชน์ของน้ำผึ้งเดือนห้าปรับสมดุลร่างกายมีแร่ธาตุต่างๆเช่นฟอสฟอรัสแคลเซียมเกลือแร่กรดอะมิโนจำเป็นนะครับรวมถึงสาร antioxidant และวิตามิน บี ซี แร่ธาตุซ่อมแซมส่วนสึกหรอบำรุงเลือดนะครับชะลอความเสื่อมของเซลล์และเป็นยาอายุวัฒนะทำให้ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงอายุยืนยาวนะครับโปรโมชั่นพิเศษนะครับซื้อน้ำผึ้งป่าภูพานเจ็ดร้อยมิลลิลิตรสามขวดนะครับเพียง พัน บาทเท่านั้นนะครับราคานี้ยังไม่รวมค่าจัดส่งแถมฟรีนะครับ Organic Wolffia Freeze Dried Superfood High Plant Based Protein นะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผำสาหร่ายน้ำจืดขนาดจิ๋วที่ถูกจัดให้เป็น superfood ระดับโลกเพาะเลี้ยงในฟาร์มปิดนะครับสะอาดปลอดภัยมาตรฐานออร์แกนิกนำมาเข้ากระบวนการ freeze dry เพื่อควบคุมคุณค่าอาหารนะครับและให้รสชาติเหมือนเดิมสามารถนำมาประกอบอาหารเมนูสุขภาพทั้งเครื่องดื่มอาหารคาวอาหารหวานทานง่ายรสชาติอร่อยไม่เหม็นเขียวโปรตีนสูงโรยหน้าสลัดโจ๊กซูชิแซนด์วิชโคสลอ energy bar เบเกอรี่พิซซ่าแกงผำไข่เจียวยำไข่ผำนะครับหรือน้ำปั่นสุขภาพสนใจนะครับสั่งสินค้าได้ที่เบอร์โทรหรือ add ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง ห้า ศูนย์ เจ็ด หก หก คูณหนึ่งนะครับบทระบุมาจากช่อง ArjarnSek ห้าจุดศูนย์ จะได้ราคาโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรติดต่อผู้รับและทักไลน์เพื่อแจ้งยืนยันออเดอร์ด้วยนะครับต้องขอขอบคุณนะครับทุกการสนับสนุนจากทุกท่านนะครับมาณที่นี้ มาติดตามสถานการณ์นะครับความขัดแย้งนะครับของรัสเซียนะครับกับทางตะวันตกนะครับซึ่งไม่ได้มีเฉพาะในเรื่องของปัญหาในทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับในยูเครนเท่านั้นนะครับในเรื่องของเศรษฐกิจการเงินนะครับการคว่ำบาตรนะครับจากทางตะวันตกต่อรัสเซียเนี่ยก็ทำให้รัสเซียไม่พอใจนะครับก็มีความเป็นปฏิปักษ์กันสูงนะครับมารับชมข่าวนี้กันนะครับรัสเซียนะครับขีดเส้นนะสำหรับพวกตะวันตกนะท่ามกลางการขยายตัวของ BRICS นะครับไม่มีคำถามของการแม้แต่จะเชิญนะเป็นอย่างไรนะครับ ข่าวนี้นะครับเป็นข่าวแปลจากต่างประเทศนะครับบรรดาชาติตะวันตกเนี่ยไม่ต้อนรับที่ BRICS นะครับประกาศโดยรัสเซีย โดยรัสเซียนะครับขีดเส้นสำหรับพวกตะวันตกที่เป็นปฏิปักษ์ท่ามกลางการขยายตัวของกลุ่ม BRICS ไม่มีคำถามของการเชื้อเชิญรัสเซียนะครับพ่นหายใจออกเป็นไฟ รัสเซียนะครับได้ประกาศว่าประตูของเหล่าบรรดาพันธมิตร BRICS ถูกปิดนะครับสำหรับพวกตะวันตกที่เป็นปฏิปักษ์ในหมายเหตุแสบๆคันๆนะครับมอสโกได้กล่าวว่าบรรดาชาติตะวันตกเนี่ยไม่มีโอกาสนะของการเข้าร่วมกลุ่ม BRICS การประกาศครั้งใหญ่นี้นะครับมาในท่ามกลางการพูดนะครับไร้สาระทั่วโลกนะเหนือเรื่องของการขยายตัวของกลุ่ม BRICS โดยมอสโกนะครับยัง ได้อ่านออกไปนะครับถึงบรรดาเงื่อนไขต่างๆของกลุ่ม BRICS สำหรับการเข้าสู่นะครับพันธมิตรนะสำหรับบรรดาผู้ที่ปรารถนาโดยรัสเซียกล่าวว่าประตู BRICS ถูกปิดสำหรับพวกตะวันตกโดยเซอร์เกย์ ลาฟรอฟนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของรัสเซียว่าบรรดาประเทศตะวันตกต่างๆเนี่ยไม่มีโอกาสนะครับของการเข้าร่วม BRICS นะครับตราบนานเท่าที่พวกเขาเนี่ยดำเนินบรรดานโยบายที่เป็นปฏิปักษ์ต่างๆต่อชาติใดชาติหนึ่งนะครับของบรรดาสมาชิกนะของพวกเขา หนึ่งในเงื่อนไขวิกฤตสำคัญสำหรับการยอมรับเข้ากลุ่มนั้นก็คือการไม่ประยุกต์นะใช้ของการคว่ำบาตรต่างๆที่ผิดกฎหมาย นะต่อไม่ว่าชาติใดๆของบรรดาสมาชิกนะครับของสมาคมนั้น ประเทศทั้งหมดนะครับหกชาติได้ถูกเชิญเข้าร่วมกลุ่ม BRICS ได้แก่อาร์เจนตินานะครับอียิปต์เอธิโอเปียอิหร่านซาอุดิอาระเบียและสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ สอดคล้องนะครับเป็นไปตามนะความต้องการนี้นะอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็แล้วแต่นะครับบรรดารัฐตะวันตกต่างๆเนี่ยกำลังเดินตามเส้นทางที่ตรงข้ามนะครับอย่างแท้จริง ดังนั้นไม่มีคำถามใดๆของการเชิญผู้ใดนะครับจากกลุ่มนี้ ที่ไม่เพียงแค่จะเข้าร่วมกลุ่มแต่ไม่แม้แต่นะครับจะเข้าร่วมประชุมในเหตุการณ์ต่างๆนะของพวกเขาด้วย รัสเซียนะครับได้ขอร้องบรรดาชาติตะวันตกให้แก้ไขเส้นทางต่างๆของพวกเขา เหล่านี้นะครับถ้าพวกเขาปรารถนาที่จะเข้าร่วมกลุ่ม BRICS โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับมอสโกเนี่ยได้ลุกขึ้นต่อต้านนะพวกตะวันตกนับตั้งแต่การคว่ำบาตรต่างๆได้ถูกนำมาใช้ บรรดาการคว่ำบาตรนะครับที่ฟาดใส่ของตะวันตกนะที่ถูกเรียกว่าการลงโทษนะครับสำหรับรัสเซียในการบุกรุกรานยูเครนมอสโกนะครับได้ตำหนิซ้ำๆนะว่ามาตรการต่างๆเหล่านี้นะครับ ร้องเรียกนะพวกมันว่าผิดกฎหมาย นะนอกเหนือนะครับจากรัสเซียเนี่ยนะสหภาพยุโรปนะครับก็ยังได้ ใช้ข้อห้ามนะข้อจำกัดเนี่ยต่อจีนด้วยนะครับซึ่งก็เป็นสมาชิกของกลุ่ม BRICS อีกชาติหนึ่งด้วยนะครับ เนื้อหาข่าวก็โดยสรุปก็คือรัสเซียนะครับนะค่อนข้างจะโกรธนะครับแล้วก็เป็นปฏิปักษ์มากๆนะครับกับทางด้านสหรัฐตะวันตก นะครับก็ยืนยันว่าจะไม่แม้แต่จะเชิญนะครับกลุ่มตะวันตกเนี่ยนะเข้าร่วมประชุมนะครับไม่ต้องไปพูดถึงว่าจะเข้ามาเป็นสมาชิกนะครับถ้าตราบใดเนี่ยนะยังไม่ยกเลิกความเป็นปฏิปักษ์นะครับกับชาติใดชาติหนึ่งเนี่ยในกลุ่มยกอย่างเช่นรัสเซียเองนะจีนนะครับหรือว่าอิหร่านเนี่ยเป็นต้นมันท่าทีที่เป็นปฏิปักษ์เนี่ยค่อนข้างเห็นชัดเจนนะครับเราไม่ยอมเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่มาครงเนี่ยคราวที่แล้วขอนะรับเชิญเข้ามาเนี่ยจึงถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงก็เป็นท่าทีชัดเจนนะครับว่าตราบใดที่ความเป็นปฏิปักษ์ยังเป็นเช่นนี้คงยากนะครับนะที่ตะวันตกจะเข้ากลุ่ม BRICS นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ